สวัสดีค่ะแอปพลิเคชัน UNiSHARE นะคะ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเชิญชวนให้นักศึกษาแต่งกายให้ถูกระเบียบนะคะ โดยหน้าแรกเราสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นการแสดงสถานะการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ สำหรับคนที่เล่นแอปพลิเคชันครั้งแรกก็จะต้องเลือกเพศก่อนนะคะ โดยตัวอย่างเช่นเราเลือกเพศหญิงนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าหลักของแอปพลิเคชันนะคะ จะแสดงตัวอย่างการแต่งกายที่ถูกระเบียบ โดยจะมีกล่องแสดงรายละเอียด ต่างๆให้อ่านนะคะ เราสามารถคลิกไปที่กล่องเพื่อที่จะถ่ายรูปได้นะคะ โดยนี้ก็จะแสดงหน้าถ่ายรูปโดยจะมี บอกด้วยนะคะว่าเราทำงานถึงหน้าไหนแล้วก็เราอยู่หน้าไหนนะคะ ถ้าเรากดถ่ายรูปก็จะขึ้น ถามเพื่อความแน่ใจนะคะว่าเราจะใช้รูปนี้ไหม ถ้าเราจะใช้รูปนี้ก็กดตกลงนะคะ ก็จะมีส่งคะแนน ก็จะแสดงรายละเอียดวันที่ แล้วก็จำนวนชิ้น เครื่องแต่งกายที่เราแต่งในวันนี้นะคะ แล้วก็จะคิดเป็นคะแนนเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวกดตกลง ก็จะขึ้นตรงคะแนนสะสมนะคะ ว่าเรามีคะแนนสะสมเท่าไหร่แล้ว แล้วก็จะกดตรงที่ตัว U นะคะ ก็จะมีแสดงรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆที่มีในแอปพลิเคชันนะคะ โดยอันแรกก็จะเป็นการดูข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็จะมีรูปภาพชื่อคะแนนสะสม คะแนนสะสมจะตัด จากเป็นสัปดาห์นะคะ ว่าเราแต่งตัว ไปเท่าไหร่ได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คะแนนพิเศษ ได้จากการเปิดกล่องของขวัญนะคะ โดยกล่องของขวัญจะได้จากการที่เราเชิญสามารถเชิญเพื่อนมาร่วมเล่นแอปพลิเคชันได้นะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นหน้าท้าเพื่อนนะคะ หน้าท้าเพื่อนนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มคำท้าแล้วก็วันที่แล้วก็เชิญชวนเพื่อนได้นะคะ ก็จะมีหน้ารับคำท้า ว่ามีเพื่อนส่งคำท้ามาแล้วก็สามารถรับคำท้าได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแผนที่มหาลัยนะคะ ก็จะแสดง ว่าเราเล่น สามารถเก็บคะแนนได้ถึงระดับไหนแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าแจ้งเตือนนะคะสำหรับคนที่ขี้ลืมนะคะ ก็จะ ตั้งแจ้งเตือนได้นะคะ ก็จะมีหัวข้อการแจ้งเตือน ก็จะมีหัวข้อการแจ้งเตือนแล้วก็รายละเอียดการแจ้งเตือนนะคะ ก็มีวันที่เวลา แล้วก็กดเพิ่มการแจ้งเตือนก็จะมี ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเราจะแจ้งเตือนหัวข้ออะไรวันที่เวลาไหนนะคะตกลง ต่อไปก็จะเป็นหน้า ตารางคะแนนนะคะ หน้าตารางคะแนนก็จะแสดง อันดับเพื่อนนะคะที่เล่นเกมที่ได้คะแนนสูงสุด 3 อันดับนะคะ แล้วก็สามารถแชร์ไปที่ Facebook ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าเชิญเพื่อนนะคะ จะเป็นการเชิญเพื่อน จาก Facebook นะคะ มาร่วมเล่นแอปพลิเคชันนี้กับเรา แล้วก็จะได้คะแนนจาก กล่องของขวัญด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น ฟังก์ชันการตั้งค่านะคะ โดยหน้านี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีกดไลค์เพจแล้วก็เพิ่มลดระดับเสียงเสียงดนตรีนะคะแล้วก็จะมีคำถามที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็จะมีแจ้ง เปิดปิดการแจ้งเตือนนะคะ ก็จะมีออกจากระบบนะคะ ถ้าเมื่อคลิกออกจากระบบก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะคะ สำหรับการแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน UNiSHARE ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักศึกษาจะแต่งกายให้ถูกระเบียบมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ